สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้น ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในความสัมพันธ์นี้ เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้เนี่ยเมื่อไหร่เอาเป็นว่าไม่เกินสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะหรือว่าเร็วกว่านั้นก็สัก2สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวมาลองดูไพ่กัน วันนี้เค้กเปิดไพ่แบบนี้คุณจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ชักนำจนเกินไป ลองดูซิว่ากองไหนที่ดึงดูดคุณที่สุดให้เลือกกองนั้นกองที่1เริ่มจากซ้ายมือเค้กคือกองนี้นี่กองที่1นะคะกองที่2แล้วก็กองที่3 1 2 3เลือกได้เลยค่ะ จะเลือกเพราะไพ่ใบหน้าใบหลังหรือทั้ง2ใบก็ได้นะกองที่1 2 3เลือกได้เลย โอเคเริ่มเลยนะคะ ตรงนี้เริ่มเลยกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะเพื่อนๆที่เลือกกองที่1ขอดูลัคนาราศีนะคะ เดี๋ยวนะลัคนาราศี หรือว่าดาวจันทร์ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อยนะคะ โอเคกองที่1นะคะมีคนธาตุไฟนะคะแน่นอนเลยเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟที่มีความเกี่ยวข้องหรือว่าดีลอยู่กับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะก็อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ คำใบ้เดียวในความสัมพันธ์นี้คือคุณกับเขามีเรื่องที่เห็นไม่ตรงกัน มีเรื่องที่พูดจาอะไรบางอย่างแล้วไม่เข้าหูไม่ลงรอยกัน บางคนถึงขั้นใช้คำว่ามีปากเสียงกันหรือว่าทะเลาะกันก็ได้นะคะอันนี้เป็นคำใบ้ถ้าตอนนี้ คุณเขาเรียกอะไรอ่ะ คุณยังรักกันดีคุยกันดีทุกวันอาจจะมีเงียบๆบ้างแต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยกองนี้ไม่ใช่ของคุณ นะคะให้เลือกกองอื่นนะคะแต่ถ้าใครมีอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้เนี่ยลองฟังต่อนะคะ คราวนี้ ตอนนี้เขาคิดหรือรู้สึกไงกับคุณคะตอนนี้เขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่า เอาไงดีว่าเอาไงดีว่า มันจะมีอนาคตร่วมกันต่อไปไหมเนี่ยเขายังชอบคุณอยู่เค้กกล้าพูดจากไพ่เดอะมูนยังมีความรู้สึกชอบอยู่ยังมีความอยากไปต่ออยากไปต่ออยากชอบอยากรู้จักอยากใช้เวลาด้วยอยาก คุณเคยเป็นมากันยังไงอ่ะเขายังอยากทำแบบนั้นอยู่แต่มันมีแต่บางอย่างค่ะ แต่เขาไม่ชอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อไม่นานมานี้เลยคือไม่ชอบการทะเลาะกันไม่ชอบเรื่องที่มันต้องเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันดราม่ามีน้ำตาหรือว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับอารมณ์อะค่ะเขาไม่ชอบไม่ชอบมากๆมันก็เลยทำให้เขารู้สึกไม่ชัดเจนในใจว่าตกลงจะไปต่อดีหรือไม่ไปต่อเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันทำให้เขาไม่โอเคนะคะ เค้กไม่รู้ว่าคำว่าไม่โอเคเนี้ยมันขยายความได้แบบไหนบ้างมันอาจจะแปลว่าเขาเสียใจอาจจะแปลว่าเขาเสียความรู้สึกอาจจะแปลว่าเขาโกรธก็ได้นะคะแต่มันเป็นความรู้สึกที่มันแบบไม่โอเคมันไม่แฮปปี้นะคะ คราวนี้ ถ้าหากเขาเงียบ เค้กแนะนำว่าให้คุณให้เวลาเขาสักนิดหนึ่ง อดใจหน่อย จะร้องไห้จะดราม่าโทรไปหาเพื่อนเอานะคะ อย่าเพิ่งไปทักอะไรเขา เค้กรู้สึกว่าให้เวลาเขาได้คิดได้ห่างจากคุณ เพราะอะไร เพราะเมื่อเขาห่างจากคุณแล้วมันจะทำให้เกิดความคิดถึง เมื่อคิดถึงแล้วอย่างน้อยเขาจะทักกลับมาเพื่อพูดคุยดีๆกับคุณ เขาอาจจะกลับมาคุยแบบที่ขอโทษแล้วคุย หรืออาจจะไม่ขอโทษแต่เนียนๆคุยเรื่องอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นคุณถ้าเกิดเรื่องนี้มันตรงกับคุณน่ะ คุณจะรู้ดีว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไงเนาะ ดังนั้นน่ะ การกลับมาพูดคุยกันของเขาอ่ะ เขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหลังจากที่เงียบไปนะคะ การกลับมาพูดคุยคืออย่างน้อย เขายังอยากที่จะคุยกับคุณเพราะเขาคิดถึง กลับมาเพราะยังผูกพันยังคิดถึงยังรู้สึกว่าเราก็เคยคุยกันทุกวันน่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาและสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ เขาเงียบได้ไม่นานหรอก เขาเงียบได้ไม่นานจริงๆนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันไม่ใช่แค่คุณที่ทรมานกับความคิดถึง หรือว่าการที่แบบเฮ้ยเราผิดใจกัน เราทะเลาะกัน แล้วมันจะจบแบบนี้จริงๆหรอ มันจะเงียบกันไปแบบนี้จริงๆหรอ โดยที่ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำขอโทษเลยหรอ อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็รู้สึกเหมือนกัน ดังนั้นน่ะ ถ้าเขาเงียบ เดี๋ยวเขากลับมาคุยเองนะคะ ตัวคุณเคแนะนำว่า ให้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อย่าเพิ่งไป รีบบล็อกหรือรีบตัดสินใจหรือว่ารีบไปแบบตื้อเขาให้กลับมาคุยหรืออะไรเงี้ยค่ะ อย่าพึ่งนะคะ เดี๋ยวเขากลับมาคุยคุณเองนะคะ แล้วไอ้ energy ของ การทรมานคิดถึงความไม่เข้าใจเจ็บปวดน้อยใจใดๆของที่คุณรู้สึกอยู่ เขาเองก็รู้สึกเนาะ ดังนั้นไอ้ที่คุณรู้สึกอยู่เนี่ยมันจะถูกแก้ มันจะถูกฮีลนะคะ โดยตัวเขาเองนั่นแหละที่เขาจะคิดได้แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาคุย นะคะ ไม่ว่าการทะเลาะกันนี้เนี่ยมันจะเป็นความเริ่มมาจากใคร ความผิดใครอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าเขายังอยากกลับมาคุยกับคุณ และเขายังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันได้เดินไปต่อ จริงๆ การที่คุณมีปัญหากัน หรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันเนี่ย มีการถกเถียงกัน หรือทะเลาะกัน หรือมีการพูดคุยกันในแบบที่ความเห็นมันแตกต่างอะ มันก็ดีนะ เค้กว่ามันทำให้ มันเป็นจุดตัดของความสัมพันธ์นี้ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีการ พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปอีก เขารู้จักคุณมากขึ้น เห็นในอีกมุมนึง คุณเองก็ได้เห็นเขาในอีกมุมนึง อะไรเงี้ย มันมีความซีเรียสมากขึ้น เค้กมองว่ามันเป็นข้อดีนะ มันเป็นข้อดีมากกว่าข้อเสีย ใช่อยู่ว่าคุณอาจจะรู้สึกแบบ เราเศร้าเรานอนไม่หลับอะ มันดียังไง กินข้าวไม่ได้ นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย ก็ เค้กมองว่ามันเป็นข้อดีอะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ มันจะทำให้คุณกับเขาอะ คุยกันได้ตรงจุดมากขึ้น ทัศนคติมันก็จะค่อยๆจูน ค่อยๆปรับเข้าหากัน อะไรเงี้ยค่ะ เค้กมองว่ามันเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็ไม่นานหรอก ไม่น่าจะเกิน 1 วัน 2 วัน อาทิตย์หนึ่งอะ อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเงียบไปนะ เขาจะติดต่อมาเนี่ย 4 วัน 1 สัปดาห์ อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค กองหนึ่งอ่านได้เท่านี้เกี่ยวกับที่แบบไพ่สามารถบอกได้ นะคะ คือ energy เฮกจะค่อนข้าง เขาเรียกอะไรวะ ค่อนข้าง Energy เค้ก strong แต่ว่า emotional เค้กมันน้อยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนมิถุนาดังนั้นน่ะ เวลาที่อ่านไพ่อะมันก็จะเป็นในเหมือนคนธาตุลมอะ ลองดูไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่2นะคะกองที่2กองที่2ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อย โอเค ธาตุลมกับธาตุไฟนะคะมิถุนตุลกุมแล้วก็เมษสิงห์ธนูนะคะคุณหรือเขาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้มีคนที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบไปไปกลับกลับอะมีคนนึงที่แอบคุยกับอีกคนนึงซึ่งคนที่ถ้าเขาเป็นคนที่ไปไปกลับกลับกับคุณเขาอาจจะเป็นคนที่ยังคุยกับแฟนเก่าอยู่ค่ะยังมีเรื่องให้ต้องติดต่อกับแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าอยู่เพราะภาระพันธะบางอย่างนะคะหรือ ถ้าตัวคุณเองเป็นคำใบ้นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีคนที่พยายามจะ move on นะในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งด้วย คือ ไม่ได้รีบอะค่ะที่จะ move on ออกมา ไม่คุณก็เขานะ มีคนพยายาม move on จะเป็น energy ตรงข้ามกัน ถ้าเขาเป็นคนที่ยังคุยกับ ถ้าเป็นเขาที่คุยกับคุณแล้วมีคนอื่น ซึ่งเป็นคนเก่าหรืออะไรเงี้ย ก็คุณจะเป็นคนนี้ที่เหมือนกับ พยายาม move on ออกมา ค่อยๆ move ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ได้รีบ ก็มันก็เจ็บก็ทรมานก็ยังรักอยู่ มันก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่าคุณพยายามที่จะถอยออกมา ดึงความรู้สึกดึงใจตัวเองออกมาจากเขานะคะ อันนี้เป็นคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อ ไม่ตรงก็ลองฟังได้นะคะ โอเค เขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ <coughs> อ๋อ โอเค คือเขาอะค่ะพยายามที่จะตัดสินใจเลือก นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงแบบจะคนเก่าจะคนใหม่ดีว่าเอาไงดีว่าเอาไงดี เขาจะตัดสินใจเลือกนะคะ ซึ่ง คนที่เขาเลือกอะ ไม่ใช่คนที่เคยมี commitment ความหมายคือไม่ใช่คนที่เขาเคยคบหาผ่านร้อนผ่านหนาวมาสร้างอนาคตด้วยกันมาแล้วอะไรเงี้ย แสดงว่าถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อนแล้วเป็นแฟนกับเขา ขอใช้คำว่าหนึ่งเป็นคนที่มีสถานะกับเขาอะค่ะ อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเป็นคนที่มีสถานะเลยอะชัดเจนอะไรเงี้ย แฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าอะหรือสอง คนที่เป็นคนคุยแล้วมาก่อน เขาจะไม่เลือก เขาจะตัดคนที่มาก่อนนะคะ คนที่มีพันธะรู้จักกันมานานหรืออะไร เขาจะตัดคนนั้น เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับ ใครบางคนหรืออะไรบางอย่างที่มัน อาจจะ ที่มันอะไรเนี่ยดูสิ เลือกอีกคนเพราะอะไร เลือกอีกคนเพราะอะไร ซึ่งอีกคนอาจ oh my god เนี่ย ถ้าใครดูไพ่บ่อยๆ ก็รู้เนาะ ไม่ต้องอธิบายเยอะเลยกับไพ่ Two of Cups นะคะ เขาเลือกอีกคนเพราะเขารัก มันเป็นการตกหลุมรัก มันเป็นรักที่ทั้งสองคนเขามีความรู้สึกตรงกันนะคะ ดังนั้นในความสัมพันธ์นี้จะมีการตัดสินใจเลือกเกิดขึ้นโดยที่ตัวเขาเป็นคนเลือก นะคะ เขาจะเลือกคนที่เขายังไม่เคยคบยังไม่เคยเป็นแฟน แล้วก็เขาจะเลือกคนใหม่ที่ไม่ใช่คนที่มาก่อนอันนี้เค้กถือว่าเค้กพูดชัดเจนนะในเรื่องของคำใบ้นะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่เขาเลือกอ่ะคนใหม่ๆอ่ะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับมีนกรกฎพิจิกเนาะหรือว่าสิงห์นะคะ ถามว่าเมื่อไหร่ก็เร็วๆนี้แหละไม่น่าจะเกินเดือนนึงเค้กสโคปเวลาไปประมาณแบบ2 วัน 2 อาทิตย์เดือนนึงนะคะประมาณนี้ไม่เกิน2 เดือนอย่างช้านะคะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคเค้กบอกครบแล้วนะคะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะเดี๋ยวดูซิเค้กกรีดไพ่หน่อย สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ของคุณหรือเขาหน่อยโอเค มีน พิจิกกัน มิถุน ธนู สิงห์ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาก็ได้ คำใบ้นะคะ มันมีคนคนหนึ่งพูดเยอะๆเป็นคนที่ชอบแสดงออกว่าเรารักเราชอบเราเนี่ยนี่เราคิดถึงเธอนะอะไรเงี้ยไม่อายที่จะไม่อายไม่กลัวที่จะบอกว่าเราคิดถึงเรารักนะเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยไม่เขินอายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าการพูดหรือการบอกในสิ่งที่เรารู้สึกออกไปตรงๆอ่ะมันก็ทำให้เขาอะไรอะไรแบบอะไรอะไรง่ายขึ้นเข้าใจง่ายดีอะไรเงี้ยนะคะก็ขอโทษด้วยนะถ้ามันเป็นเดือนมิถุนาให้เค้กลิ้นพันกันนะคะ แล้วก็ emotional ของเค้กมันจะน้อยแล้ว energy อย่างอื่นมันจะเยอะแบบ energy การกระทำการพูดอะไรเงี้ยมันจะ strong อะไรเงี้ย ต้องรอให้เป็นกรกฎาก่อนเค้กจะซอฟลงเวลาอ่านไพ่หวังว่านะหวังว่า <laughs> คำใบ้เพิ่มเติมนะคะมีคนที่เหมือนกับ ไม่ว่าจะมีแฟนหรือจะโสดอะไรเงี้ย energy เหมือนคนโสดตลอดเวลานะคะ ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นคนธาตุน้ำดีลกับคนธาตุไฟหรือคนธาตุดินเลยวะหมายถึงว่าเราแบ่งธาตุดินกับธาตุไฟอยู่ด้วยกันแล้วน้ำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย คำใบ้อื่นๆนะคะ มีคนนึงมองว่าอีกคนน่ะดีกว่าตัวเองมากๆดีกว่าหน้าตาดีกว่าฐานะหน้าที่การงานการเงินดีกว่ามากๆเลยอะไรเงี้ย สิ่งหนึ่งที่เค้กใบ้ได้นะ คุณรักเขา และเขาเองก็รักคุณด้วยแล้วมีคนนึงไม่คุณก็เขาอ่ะเป็นฝ่ายพูดฝ่ายบอกไปแล้วด้วยว่ารักนะชอบนะรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมีการบอกไปแล้วนะคะในขณะที่อีกคนน่ะอาจจะพูดบ้างหรือไม่พูด หรือพูดผ่านการกระทำนะคะประมาณนี้ณปัจจุบันนี้คุณยังคุยกันอยู่อันนี้ก็เป็นคำใบ้เพิ่มเติมยังคุยกันอยู่แต่ มีช่วงจังหวะที่เงียบเงียบหายกันไปอะไรเงี้ยด้วย นะคะถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงก็ฟังได้นะคะ เขาคิดยังไงอ่ะคุณรู้สึกไงคุณคะตอนนี้ เขารู้สึกว่า คุณทำเพื่อเขามากๆเลยอะ ตอนนี้คุณทำอะไรเพื่อเขาอยู่อะ คุณเหนื่อยเพื่อเขา พยายามเพื่อเขา คุณจริงใจกับเขามากๆเลย ทั้งที่เขาแบบ เขาให้คุณน่ะ ยังไม่ได้เท่ากับครึ่งนึงที่คุณให้เขาด้วยซ้ำ เนี่ยมันเป็นความรู้สึกนี้อะ มันเป็นความรู้สึกที่ คุณรักเขาท่วมท้น ให้เขาจนเขา รู้สึกแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไง มันล้นไปหมดเลยอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากถามคุณว่าคุณเหนื่อยไหมกับการรักเขาเป็นห่วงเขา ทำเพื่อเขาอะไรเงี้ย คุณเหนื่อยไหมประมาณเนี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกตอนนี้ แล้วทำไมไพ่เหล่านี้มันถึงกลับหัวคะ ทำไมคะ บอกเฮกหน่อย เฮ้ย เขาอยากขอโทษ ถ้าบางครั้งเขาแบ่งเวลาไม่ได้ เขาไม่มีเวลาให้คุณ เขายุ่งเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน หรือพันธะเก่าๆของเขา ถ้าหากเขาเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว หรือเคยมีแฟนมาแล้ว แล้วเขาต้องแยกกัน ต้องหย่ากัน อะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณ แล้วบางครั้งอ่ะ เขารู้ว่าเขาทำร้ายความรู้สึกคุณ ผ่านการกระทำนะคะ แล้วก็เขารู้ว่าเขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการ ณ ตอนนี้ไม่ได้ แล้วเขาก็รู้สึกผิดกับบางเรื่องที่มันเหมือนกับเขาทำให้คุณน้อยใจอ่ะ บางทีเขาให้เวลาคุณมากกว่านี้ได้นะ ในวันที่ไปเดทกัน แต่เขาก็เลือกที่จะกลับมาบ้านเพื่อ มาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เขารู้ตัวว่าเขาทำอะไรผิดหรือไม่ผิด หรือเขารู้ตัวทั้งหมดเลย แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่แคร์นะ แต่ เขาพยายามอยู่เหมือนกัน เขาไม่ได้อยากให้คุณเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เขารู้ว่าคุณจริงใจกับเขา แต่ว่า สถานการณ์ชีวิตเขา เขาก็ต้องควบคุมเหมือนกันน่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะ เขาอาจจะเสียทุกๆอย่างไป แล้วถ้าเขาเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลย หรือว่าเขาเสียในเรื่องงานหรืออะไรเงี้ย แล้วมาโฟกัสที่คุณน่ะ แบบนั้นมันก็ไม่ดีเนาะ มันก็ไม่ดีต่อตัวเขา อนาคตเขา แล้วก็ อนาคตความสัมพันธ์ด้วย ดังนั้นน่ะ เขาก็เลยเหมือนกับ เขา ไพ่ไม่ได้บอกว่าขอให้คุณเข้าใจนะ แต่ไพ่เหมือนกับ แค่เล่าสถานการณ์ให้ฟังเฉยๆว่าเขาอะรู้ ไม่ใช่เขาไม่รู้ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไร การที่เขาไม่พูดออกมาไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกอะไร ว่าแบบ เอ้ย คุณเสียใจนะ คุณน้อยใจ นู่นนี่นะ เขารู้นะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามอยู่ ไม่ใช่ไม่พยายาม เค้กเล่าได้เท่านี้ เรื่องเกี่ยวกับคุณแล้วก็เขานะตอนนี้นะคะ คงแนะนำเพิ่มเติมได้แค่ว่าคุณจำเป็นต้องอดทนนะ ถ้าคุณจะเลือกคนคนนี้ เพราะตอนนี้เหมือนเขากำลังก้าวข้ามผ่านสถานการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตน่ะ อาจจะเป็นเรื่องงานที่พลาดไป อาจจะไม่ได้ตำแหน่งหรือใดๆ เรื่องอดีตความหลังเกี่ยวกับครอบครัวคนรัก อะไรที่มันเป็นความมั่นคงมั่งคั่ง หรืออะไรที่มัน stable เคยมั่นคงมาก่อน แล้วตอนนี้ไม่มั่นคงอีกแล้วอะไรเงี้ย เขาจัดการกับชีวิตเขาอยู่ ดังนั้นนะถ้าคุณจะเลือกคนคนนี้จำเป็นมากที่คุณต้องเข้าใจเขา เข้าใจทั้งที่ไม่อยากเข้าใจอะแหละ เข้าใจทั้งที่เหตุผลมันคืออะไรไม่มีอะไรเงี้ย ก็ต้องเข้าใจอะ ถ้าคุณจะเลือกคนคนนี้ก็ต้อง แบบนี้อะนะคะ รอเขาอะไรเงี้ย รอเขาหน่อย เพราะว่าเขาเองก็คิดหนักอยู่นะเรื่องคุณอะ แล้วเขารู้ด้วยว่าคุณจริงใจกับเขามากแค่ไหน เค้กไม่รู้สึกว่าเขาจะปล่อยคุณไปนะ ดังนั้นน่ะ ถ้าอยากรอรอได้นะคะ แต่ว่าคุณก็จะทรมานใจตัวเองอะ คุณก็ต้องพยายามแบบรักเขาชอบเขาอยู่ในชีวิตเขาในแบบที่ตัวเองไม่ทรมานน่ะ นะคะ ก็ลองดูลองเก็บไปปรับใช้ลองคิดทบทวนดูในสิ่งที่เค้กอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ